คุณถาวรฮะเอาที่ต้นตอฟ้องผอ.กองสลากเลยเหรอครับเราเล่นใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
อืม เออ <laughs> มันมายังไง เออ
ก่อนปี 2558 คือ 1 พฤษภาคม 58 เนี่ยนะ
ครับ
หวยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ ขายเกินราคากันมาอย่างต่อเนื่อง
<laughs> ถูกต้องครับ
ครับ
จนกระทั่ง ถึงวันที่ 1 พฤษภา
อ่า
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ่า
หัวหน้าคสช.
ตอนนั้นนะอืม
รับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนผู้ซื้อหวย
ครับ
ก็ ดำริในการแต่งตั้งคนขึ้นมาแก้ไข
อ่าฮะ
ก็ออกคำสั่งคสช.เอา3ฉบับเลยนะ
โอ้
ครับครับ
อือหือ
คือฉบับที่ 1/2558 ฉบับที่
ครับ
11/2558 แล้วก็ฉบับที่
โอ้
12/2558 ซึ่งออกในวันที่
เออ
1 พฤษภาคม
อืม
2558 แต่งตั้งพลตรีอภิรักษ์คงสมพงษ์
อืม เสแดงนะตอนนั้นนะอือหือ
เสแดง
ครับ
ยศขนาดนั้นนะครับ
ครับ
และหลังจากนั้นใน เวลาเดียวกันนั่นแหละก็แต่งตั้งพันโทหนุนและก็คนอื่นอีก2 คน
อืม
ผมจำไม่ได้เป็นตำรวจ1
ครับ
คนและก็อาจารย์ จากมหาลัยอีก1 คน
ครับครับ
อืม
ผมแล้ว1บวก2นะฮะเป็น
เนี่ย
3นะและ4นะฮะ
ครับ
เพื่อให้แก้ไขปัญหาเรื่อง สลากแพง
อืม
พอเริ่มแก้มาเรื่อยๆก็ไปสลาย กลุ่ม5เสือที่เป็นยี่ปัวหลังจากนั้นก็
อ่าใช่ครับ
ท่านก็แถลงข่าวว่าได้เอามาจัดสรรใหม่
อ่า
โดยมีตัวแทนจำหน่ายมีใครต่อใครเยอะแยะมีคนพิการมีคนตา
ครับ
แล้วก็สมาคมมีมูลนิธิ
อ่าเกลี่ยกันไปว่างั้นอืม
ก็ ที่อาเปียกันไป
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังคงขายอยู่ที่ประมาณ100
ครับ
บาท นั่นแหละ
<laughs>
ก็แก้ไม่ได้นะ
เออผมเป็นภาพจริงๆท่าน
ครับ
แต่ที่น่าจะ
อืม
ก็ต่อไปการ ขายหวยในรูปแบบแพลตฟอร์มเหมือนกับที่นักธุรกิจเขาทำกันอยู่
อ่า
อืมหวยออนไลน์
อ่า
ประมาณหวยออนไลน์นั่นแหละก็ประมาณ10 กว่าล้านใบก็ขาย80
อ่า
บาท
ครับ
เท่ากับที่พิมพ์ไว้ข้างหน้าแผ่นหน้าของหวยนั่นแหละ
อ่า
10 กว่าล้านใบนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้10กี่ล้านแต่14หรือ19 ล้านโดยประมาณนะ
อ่า ครับ
ก็ขายได้แต่พอฝ่าย
อืม
เอกชนเอาไปขาย
อ่า
8เขาบอกว่าเขาขายหวย80บวกด้วยค่าบริหารจัดการอีกประมาณ20
อ่า
ถึง 25 บาทนั่นคือขาย 100หรือ
ครับ อ่า
105 บาท
ครับ
เขาไม่ผิดหรอก
อืม
เขาขาย80 บาทนั่นแหละแต่นั่นเป็นค่าบริหารจัดการเขา
อ่าอ่าอ่า
ครับ
บริการแค่ แต่ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นก็
ฮะ
ตำรวจก็ไปจับ
อ่า
แพลตฟอร์มหนึ่งมา
อ่า
หนึ่งใบก็บอกเขาผิดจริงขายหวยเกินราคาจริง
อ้าว
อันให้ปรับไป 6,000 บาทตามมาตรา 39 ของพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ
6,000 บาทต่อหนึ่งใบต่อหนึ่งการกระท
อ่า
อืม
ำแต่ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2558 ท่านโทหนุนในฐานะเป็นบอร์ดในฐานะเป็นรองผู้อำนวยการและสุดท้ายในฐานะเป็นผู้อำนวยการรับผิดชอบเป็นเบอร์หนึ่งซึ่งมีอำนาจและหน้าที่
อ่าฮะ อืม ครับ
ในการจัดการเรื่องขายหวยพิมพ์หวย
อืม
บริหารองค์กร
ทุกอย่าง
จะต้องไม่ขายหวยเกินราคา 80 บาท
อืม อืม
ถ้าใครขายเกินผิดพรบฉบับนี้ในมาตรา 39 เมื่อ
ครับ
อ่า
ผู้รับผิดชอบในฐานะผู้อำนวยการ
ครับ
ก็จะต้องไปแจ้งความตำรวจแล้วเอาตำรวจไปจับดำเนินการให้เรียบร้อย 8 ปีมาแล้วยังเหมือนเดิมและแต่งตั้ง
อืม
คนเก่งเข้าไปเนี่ยแล้วคนเก่งไม่ทำงานเลยเนี่ย
อืม
มันก็ต้องถือว่าเป็นการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อ๋อท่านมองจุดนี้เป๊ะเลยว่างั้นอืม
คือมันแก้ไขไม่ได้มันก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืม
อันนี้ก็คือตีความแบบนี้เลย
ไม่ได้แก้ไขเลยอ่ะ
ไม่ได้แก้ไขเลยนะท่านตีความว่าไม่ได้แก้ไขเลย
ไม่ได้
ฮะ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยเรารู้ปัญหาละว่ามันเกิดจากการที่ไม่ได้แก้ไขเลยเราจะไปจี้จุดตรงไหนฮะตอนเนี้ย
อืม อืม
ก็เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและบอร์ดไป
อ๋อ
ผมแค่เป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนไทยผมไปจี้ให้ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ปลดเลย
อ่าเป็นไงล่ะปลดเลยเป็นไง
เออเอาดิเอาดิเออเออเห็นภาพครับท่าน
<laughs> ครับแสดงว่าท่านมองว่าตั้งแต่รัฐมนตรีการคลังมาที่ผอ.กองสลากอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่สามารถที่จะมีการบริหารจัดการที่มันจะเป็น80
อืม อืม อืม
บาทได้เอา80 บาทได้เหรอครับ
อืม
รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่แก้
อืม
ปัญหาที่ใหญ่กว่านี้เยอะประเทศนี้เขาแก้กันไปได้ครับในการทำผิดกฎหมาย
อืม ครับ
อืม
นะฮะ การทำผิดกฎหมายจะ
ครับท่าน
ฮะเสียงหายครับ
ท่านถาวรยังอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานต่อสาย
เดี๋ยวทีมงานต่อสายใหม่นะครับแหมกำลังคุยกัน
กำลังมัน
กำลังมันรื่นเลยนะฮะ
ไม่สนหน้าอินหน้าผมปลดอย่างเดียว
อ่า อ่าจะปนเลยเออผมก็ชอบ
ผมชอบ อันเนี้ย ผมชอบคือตรงก็ตรงไปเลย
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งตั้งมาวันสองวันนี้นะ
ตั้งนานแล้ว
โอ้โหยนะฮะ
ก็ยังแก้กันไม่ได้80 บาท
อ่า
มันต้องให้คนอื่นเข้าไปแก้
กลับมาอย่างครับ
แก้ไม่ได้ก็ต้องปลดออกปลดออกเงี้ย
ครับผม
มันก็ต้องอย่างนี้
ต่อ ต่อได้ยังครับท่านถาวรยังอยู่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวกำลังต่ออยู่นะครับ
อ่าอ่าครับผม
คือ
เออ
ผมอยากจะถามประเด็นนี้ด้วยนะเหงา
ฮะฮะ
การที่สลากออนไลน์เป็นของเอกชนเนี่ย
เออ
แล้วประชาชนเขาไม่ได้โดนหลอกไปซื้ออ่ะเขาเต็มใจจะซื้อ
เออ เออ
80 บาทและมีค่าบริการอันนี้มันไม่ได้ฉ้อโกงนะเหงาเพราะมันไม่ได้มีคนไปแจ้งความว่าไปหลอกขายหวยอะไรแบบนี้
อ่า อืมอืม ครับ อือหือ
ประชาชนเขาไปซื้อของเขาเขา
อืม
happy ที่จะซื้อแบบนี้เพราะว่ามัน 80 บาท
อืม อืม
และเขาสะท้อนว่ามันถูกกว่าที่ขายตามท้องถนนอีก
อืม
เขาก็เลยไปซื้อ
อือหือ
เนี่ยผมอยากจะถามความเห็นของคุณถาวรเหมือนกันว่าเห็นด้วยไหม
ครับอือหือ
ถ้ามันจะมีพื้นที่ให้เอกชนเนี่ย
อือหือ
ได้ขาย
อือหือ
เป็นแพลตฟอร์มแบบที่เป็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ท่านหลุดไป
มาฮะ
ไม่แน่ใจว่าหลุดไปเพราะอะไรเพราะพูดแรงเกินไปหรือเปล่าก็เลยหลุด
จะต่อได้หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่
เดี๋ยวคุณถาวรต่อนะครับ
<laughs> ครับผมท่านถาวร
ครับ
แม่กำลังคุยกันมันเลยคนชวนฟังตามเลยเนี่ยนะ
ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลย
ท่านบอกว่าโอ้โหก็ตั้งท่านหนุนเนี่ยมาตั้งแต่ปี58จากมาเป็นเบอร์ตอนรองๆมากลายเป็นเบอร์ต้นเลยเนี่ยนะเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยสุดท้ายก็แก้ไขปัญหามาได้ท่านก็เลยบอกว่าไม่ควรจะอยู่แล้วว่างั้นเนี่ยนะฮะอือหือ ยังไงต่อครับอือหือ
ก็ วิธีการแก้ เยอะแยะมากมาย
ครับ
อันนี้เป็นสินค้าที่ทำ ผลิตขึ้นมาแต่เพียงผู้เดียวรัฐ
อืม
สองคนจนคนสนุกสนานในแต่ละคนมีความคิดพวกนี้
ครับ
ไม่
ถ้าทางท่านจะอยู่
ต้อง
จุดอับสัญญาณซะหน่อย
อ่า
ที่เกิดการ ฝันดีวันไหนจะให้
ถ้าทางไม่รอด
เลข หลวงพ่อให้ไปมาโอ้โหต้องไปหากันทั่วทั้งเมืองทั้งอำเภอทั้งตำบลเลย ไม่ใช่
อ๋อ
เป็นเรื่องไม่ที่ทำกัน
น่าจะคุยไม่รอดเนาะ
ท่าน
ยัง
ช่วงของ
ถาวรครับสัญญาณรู้สึกว่าจะแย่เหลือเกินนะ
ไงขออภัยคุณถาวรนิดนึงนะครับเพราะว่าสัญญาณไม่ชัดจริงๆคุยไป
ฮะ มันติ๊กตักตักตักมากเลยครับท่านนะฮะ
เหมือนคุยกับ robot อ่ะคุณถาวรครับยังอยู่นะครับ
ครับผม
อ้าว
ชัดเจนเลยครับทีนี้
พิธีกรท่านไหน พิธีกรท่านไหนบอกว่านอตหรือแพลตฟอร์มต่างๆไม่ได้ดอกไปซื้อเขาเอง
ฮะ
<laughs> อืม
ฮะ
อันนั้นเป็นเรื่องของคุณนอตไป
อืม
ครับ
ใช่
แต่เรื่องที่ผู้รับผิดชอบ
อ๋อ
เป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่ง
ฮะ
ต้องกำกับไม่ให้มีการขายเกินราคา
นี่ชัดเจน
ถ้าเกินราคาจะอ้างอะไรก็แล้วแต่ก็ไปแจ้งความว่าตำรวจไปจับไปลากคอมาใส่คุก
อืม
เออ
ครับ
เอามาปราบ
อ่า
แล้วอย่างนี้เองเนี่ยคุณถาวรคิดยังไง80กับบวกค่าบริการ20อันนี้แปลว่าเกินราคาไหม
ครับ ก็ราคา20 บาท 25 บาทต่อหนึ่งใบ
อือหือ <coughs>
ลองให้ พ่อค้าเอกชนผลิตมาแข่งที่ ผมว่า80
อืม
บาทจะขายได้หรือเปล่า
อือหือ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องของ การ จัดทำนโยบายให้มีการเล่นการพนันโดยถูกต้องตามกฎหมายนี่นะ
อืมครับ
ก็มีหน้าที่กำกับ ไม่ให้ผู้บริโภคผู้ซื้อผู้เสี่ยงโชค
อืม
หรือผู้อยากจะสนุกสนานเนี่ย
ครับ
เกินราคา
อืม
ผมไม่ได้ว่านอตเขา
เออ
อืม
แต่ผมว่า
กอง
ผมตำหนิด้วยการยื่นคำร้องขอให้ปปช.สอบสวนไต่สวน
ฮะ
คนที่มีหน้าที่
นี่ไงอืม
นะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนใครชื่อโน้ตชื่อนัทชื่อนิก
อืม
จะไปขายแพงก็เป็นเรื่องของ ผู้ที่มีอำนาจในการบริหารจัดการไปดำเนินการเอา
ครับ
อืม
อืมเราแบ่งเป็นสองประเด็นอันนี้ชัดเจนฮะอืม
แล้ว อย่างนี้ฮะถ้าเกิดว่าออกแบบให้เอกชนมีโอกาสทำสลากออนไลน์ได้
อืม
ควรไหมที่จะต้องมีหรือว่าเอกชนควรล้มหายตายจากไปให้หมดเหลือรัฐบาลอย่างเดียว
เออ
มันก็รัฐบาลไม่อนุญาตอยู่แล้วเป็นหนทาง
<laughs> เออ
อืม
ให้กับรัฐบาลสนับสนุนรัฐบาลหรือเอาไปให้การกุศลด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด
อ๋อ
อย่างนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
ฮะ
ให้รัฐเป็นผู้จัดทำแต่เพียงผู้เดียว
อ่า
อืม
แล้วก็ ไปกำกับ ให้อยู่ในกรอบ
ปัญหาคือการกำกับดูแลเนี่ยใช่ไหมครับท่านครับอืม
การกำกับอย่างเดียวฮะงั้นคุณเขียนไว้ทำไม80 บาท
เออ
ก็คือตอนนี้ให้ไปเป๋าตังอย่างเดียวเลย
เขียนไปโก้
อืม
กระเป๋าตังค์ทำไมทำได้ทำไมของอื่นทำไมทำแพลตฟอร์มอื่นทำไมทำไม่ได้ล่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาทำได้แบบเป๋าตังก็อนุญาตให้ทำ
อืม อืม
ก็ทำได้ฮะทำได้คือคุณขายด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ไม่ให้เกินราคาเท่านั้น
อืม
คือมันไม่ใช่แค่ออนไลน์อย่างเดียวนะฮะตอนนี้คุณถาวรคน
อ่า อืม
ครับถูก
ขายเป็นแสนๆคนตามท้องถนนเนี่ยก็ต้องโดนจับไปหมดสิฮะอย่างเงี้ย
อืม คือปัญหามันยังไงฮะคือ
ก็ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะออกจากต้นทางต้องให้เขาซื้อ70
อืม
บาท 40 สตางค์
อ่า
อื ม
ปัญหาคือตรงนี้
เอาพี่น้องจากวังสะพุงจาก
อ่าเลยอืม
ร้อยเอ็ดจากไหน
อ่า
ก็แล้วแต่หรือจากสงขลาบ้านผมนะ
ครับ
ถ้าซื้อสลากเอามาขาย
อืม
ก็ซื้อในราคาที่70 บาท 40 สตางค์
นี่แหละเป๊ะเลยหัวใจเพราะว่าพวก
แล้ว ไอ้70 บาท 40 สตางค์ต้องไปอยู่ในขั้นตอนไหนฮะที่มันจะได้เนี่ย
อืม เออ เออ
ก็อยู่ที่บริหารจัดการบอกให้ผมเป็นผอ.กองสลากสิ
เออ เอาดิเอาดิเอาดิเออ
เป็นไงล่ะมันต้องอย่างนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นผอ.กองสลากเนี่ยคุณถาวรจะจัดการยังไง
เออ พอจะแง้มได้ไหมแง้มได้ไหมคุณถาวรแง้มได้ไหมว่าถ้าท่านถาวรเสนเนียมเป็นผอ.กองสลากจะทำไงให้คนที่จะซื้อสลากมาขายได้ซื้อได้74
อ่า
บาทเนี่ยอ่ะเออ
ปลดใครหรือต้องวางนโยบายยัง
เออ
บาท
ไง
40 สตางค์ 7 บาท
ฮะ
40 สตางค์ซื้อจากกองสลากคุณก็มาจัดสรรให้ประชาชนผู้ที่ต้องการขายดิคนละเล่ม2
ฮะ อ่า
เล่ม5 เล่มก็สุดแล้วแต่คุณจัดสรรให้ตรงไปตรงมาคุณอย่าเอาพวกคุณมาเป็นยี่ปัวซาปัวแล้วก็หาเงิน
อ่า อืม นี่ไง
อืม
อืม
ใส่กระเป๋าตัวเองครับ
นี่ไง
คุณถาวรยืนยันใช่ไหมครับว่าสามารถทัดทานอำนาจ ตรงนี้ได้เพราะมันอยู่มานานแล้วนะ
เออ เหมือนมันกินกันมาฝังลึกมากเลยจนเรียกว่ามันโคตร
ไหวเหรอ
ก็อยู่
มาใหญ่
การเมืองมันอยู่ที่การเมืองคนที่เป็นรัฐมนตรีกำกับหรือคนที่เป็นครม.กำกับนะฮะปลดให้ตั้งได้
ฮะ อ๋อ
อืม ก็ต้องมาจากแบบต้นขั้วเลย
ก็อย่างนี้ครับ เขาบริหาร ภาครัฐเขาบริหารเงินปีหนึ่ง3 ล้านล้านบริหารติดบริหารไอ้รัฐวิสาหกิจอีก5
อ่า
ล้านล้าน
ครับ
เขาทำได้อันนี้เขาปีเดือนหนึ่ง งวดหนึ่งก็ประมาณ 7,400 ล้านทำไมจะบริหารไม่ได้ล่ะ
โอ้งวดหนึ่งว่า 7,000 กว่าล้านนะอือหือ
ถ้าจริงจังกันนี่ 7,000 กว่าล้านนะยอดคือยอดที่ออกไปจาก สลาก100 ล้านใบ ออกจากกองสลาก
100 ล้านใบต่องวดใช่ไหมอือหืออืม
ต่องวดครับต่องวดครับ
ก็เงินประมาณ7,000 ล้านใช่ไหมฮะอือ7,000อืม
7,000 ล้าน
อืม อืม
ซึ่งก็ท่านมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นผอ.กองสลากเนี่ยคุณถาวรสามารถจัดการเรื่องของราคา
อืม เห็บเผาต่างๆเหล่านี้ได้อะผมพูดงี้แหละเออฮะ
คืออย่าแอบเอาโควต้าไปให้คน
อือหือ
เอาหายอีกแล้ว
ราคาหรือไปทำหัวชุดกันนะ
อ๋อปัญหามันก็คือทุกวันนี้มันยังมีการแอบเรื่องของโควต้าอยู่ใช่ไหมคุณถาวร
อย่ารวมชุด
อืม
ก็มีโควต้าสิครับ ต้องมีโควต้าให้
อ๋อ
ฮะ
กับผู้ที่มีอำนาจบาตรใหญ่ หรือเอาเงินมาแบ่งกับผู้มีอำนาจ
อืม โอ้ยหลายทอดเหลือเกิน
มันหลายทอดเหลือเกินเพ
ผู้มีอำนาจหลายทอดเหลือเกินจะไป
ราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ยินคำว่าโควต้าเฉพาะพี่น้องผู้พิการเนาะโควต้าเฉพาะของ
สู้เขาได้ไหมเนี่ย
ชุมชนอะไรต่างๆที่นั่นอะไรต่างๆดูเหมือนว่ามันจะดูดีนะว่าเป็นโควต้าให้กับผู้ที่เขาไม่มีรายได้จริงๆไม่มีแนวทางในการดำรงชีวิตจริงๆ
ครับ อืม ครับ
แต่ทำไปทำมาไอ้คำว่าโควต้าทุกวันนี้มันกลายเป็นโควต้าเพื่อผลประโยชน์เลยใช่ไหมคุณถาวร อืม
คือหนึ่งนะ โอกาสที่จะ ช่องทางที่จะให้ผู้ด้อยโอกาสเช่นคนตาบอดคนพิการ
อืม
หรือใครก็สุดแล้วแต่นะครับที่สังคมควรจะดูแลช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ก็จัดไป
อืม
มูลนิธิเพื่อการกุศลก็จัดไป
อืม
แต่อย่าใช้วิธีการอ้าง กลุ่มต่างๆและก็เอา ส่วนตรงนั้นเนี่ยเอามาขายหาผลประโยชน์ด้วยการขึ้นราคา
โอ้นี่ชัดเจน
นะครับส่วนการจะจัดสรรให้พี่น้องประชาชนผู้สนใจอยากขายสลากทำยังไงให้เกิดความยุติธรรม มันไม่ยากเลย
อืม
ไม่ยากเลยครับ100
อืม
ล้านใบนี้ทำไม่ยากหรอก
อืม
แล้วคนที่จะไปซื้อจริงๆที่ต้องการจะซื้อตรงก็ดีหรือซื้อกด อะไรเขาเรียกใช้วิธีการด้วยความรวดเร็วก็ดี
อืม
หลายคนก็บอกว่า ไปคอยตั้งแต่3 วันก่อนที่จะสามารถไปซื้อสลากได้ก็มีนะ
โถ อืม
เพราะว่านั่นง่ายๆอันนี้เรื่องรายละเอียดครับเราจะไปลง
อืม
อืม
ลึกในรายละเอียดเลย
อ่า
ใครมีอำนาจบริหารจัดการรับเงินเดือนสูงสูงรับค่าตอบแทนสูงสูงก็ไปจัดการเรียบร้อยแค่นี้ถ้าไม่ได้ก็ปลดออกไปหรือว่าเป็น
อืม อืม
อืม
ผิดกฎหมายตรงไหนก็ดำเนินคดีกันไป
เหมือนกับที่
ครับ
หาตัว
บอกว่าหัวไม่สายหางไม่กระดิกนะเราซัดหัวก่อนเลยใช่ไหมสุถาวรอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
เออ
วันนี้เวลาจำกัดจริงๆนะฮะแต่เราจะรอวันที่คุณถาวรมีโอกาสเป็นผอ.กองสลากแล้วฟันชัวชัวชัวเลยนะฮะ
อืม อ่า อ่าฮะ
อ่ะวันนี้
เป็นกำลังใจนะครับคุณถาวรขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ ครับผม
ครับ
เออ
ครับ
ครับ